สวัสดีค่ะ อนันตราที่ดินดีๆ วันนี้เราอยู่ที่ตำบลชะอม อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรีค่ะ ที่เราเห็นเทือกเขาตรงด้านหน้าเป็นเทือกเขาใหญ่ในโซนสระบุรีนะคะ ตำบลชะอมเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญในจังหวัดสระบุรีอีกแห่งหนึ่งนะคะ ที่นี่เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ไม้ที่ใหญ่มากค่ะ จะเป็นศูนย์รวมของแหล่งเพาะพันธุ์ไม้ และที่สำคัญนะคะที่นี่มีแหล่งผลไม้อร่อยๆหลายอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทุเรียนมะยงชิด กระท้อนลองกองค่ะ โดยเฉพาะทุเรียนของตำบลชะอมนี้อร่อยและรสชาติดีมาก ไม่แพ้ทุเรียนที่จังหวัดอื่นเลยค่ะ นอกจากนี้ที่นี่ยังมีแหล่งท่องเที่ยวคือน้ำตกบึงไม้ สะพานไทยลาว น้ำตกเจ็ดคด และมีแหล่งกางเต็นท์ จุดแคมปิ้งต่างๆหลายจุดเลยค่ะ ชะอมเป็นเมืองท่องเที่ยวที่มีความเจริญแต่ก็มีความเป็นธรรมชาติสูงค่ะ เสาร์อาทิตย์นี้นักท่องเที่ยวจะเยอะมากเลยนะคะ เราขับรถจากถนนสายหลักบ้านนาแก่งคอยมาประมาณ 3.5 กิโลเมตร และเลี้ยวขวาเข้าซอยถนนคอนกรีตไปประมาณ 300 เมตร เราจะเห็นแหล่งที่เป็นไม้ล้อมนะคะ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวาไปอีก 200 เมตร ก็จะถึงที่ดินสวนเกษตรแปลงที่วันนี้เราจะแนะนำค่ะเรามาถึงที่ดินสวนเกษตรแปลงที่จะแนะนำในวันนี้ค่ะ เป็นที่ดินโฉนด 2 ไร่ 2 งาน 3 ตารางวา เป็นแปลงที่ดินที่มีรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ด้านหน้าของที่ดินแปลงนี้ยาวติดถนนสาธารณะประมาณ 125 เมตรค่ะ มีไฟฟ้าแล้วนะคะ เราเห็นเสาไฟ น้ำประปาหมู่บ้านค่ะ ในแปลงที่ดินด้านที่เราเห็นเทือกเขาใหญ่โซนสระบุรีนี้จะเป็นด้านทิศตะวันออกค่ะ ที่ดินหันหน้าไปทางทิศใต้ เราจะสร้างบ้านหันไปทางทิศตะวันออกที่เป็นวิวภูเขาก็ได้ หรือจะหันไปทางทิศใต้ก็เป็นวิวภูเขาเช่นกันค่ะ ตรงนี้จะเป็นที่ที่เราเว้นไว้สร้างบ้านนะคะ เป็นลานกว้างเลยค่ะ สร้างบ้านมุมนี้ก็จะได้วิวสวยมากในแปลงที่ดินเนื้อที่ 2 ไร่ 2 งาน 3 ตารางวานี้ เราลงทุเรียนไว้ประมาณ 50 ต้นค่ะ แล้วก็เว้นที่เอาไว้ให้สร้างบ้านนะคะ เป็นที่ดินสวนทุเรียนที่มีความสวยงามครบเลยค่ะ ด้านหนึ่งก็จะเห็นวิวเทือกเขาใหญ่ มีเพื่อนบ้านก่อนถึงที่ดินแปลงนี้ ก็จะมีเพื่อนบ้านสองหลังนะคะ ด้านท้ายของแปลงที่ดินเดินไปประมาณ100เมตร ข้ามฝายน้ำก็จะเจอกับร้าน Saturday Cafe ที่เปิดใหม่ค่ะ ทุเรียนที่เราปลูกไว้ก็มีอายุประมาณ1ปีเศษค่ะ ได้รับการดูแลอย่างดี ที่นี่ดินดีนะคะ เหมาะแก่การปลูกทุเรียนด้วยค่ะ ท่านใดที่อยากมีสวนทุเรียนเป็นของตัวเอง หรือมีบ้านพักตากอากาศในสไตล์บ้านสวน หรือว่าอยากเกษียณตัวเองด้วยการมาอยู่บ้านสวนเกษตรที่นี่เหมาะมากเลยค่ะ เหมาะแก่การพักผ่อนสงบ ปลอดภัยแล้วก็เป็นแหล่งที่ไม่เงียบเหงาจนเกินไปนะคะ ที่ดินแปลงนี้ใกล้กับแหล่งท่องเที่ยวในตำบลชะอมคือวัดสว่างบุญประมาณ 2 กิโลเมตรค่ะ วัดป่ามหาวีระวงศ์ 1.5 กิโลเมตร ใกล้กับน้ำตกบึงไม้ 2.9 กิโลเมตร ในรัศมีจากที่ดินแปลงนี้ประมาณ 5 กิโลเมตร ก็จะมีจุดแคมปิ้ง จุดกางเต็นท์มากมายเลยนะคะ ซึ่งที่ดินแปลงนี้ถ้าจะพัฒนาเป็นโฮมสเตย์ก็เหมาะนะคะ ตรงนี้ใกล้กับอบต.ชะอมเพียง 3.6 กิโลเมตรค่ะ ใกล้ร้านเซเว่นประมาณ 1.5 กิโลเมตร มีร้านอาหาร มีคาเฟ่ มีร้านค้ามากมายเลยนะคะ ในตำบลชะอม หาของรับประทานง่ายค่ะ จากที่ดินแปลงนี้ไปถนนเส้นบ้านนาแก่งคอยก็เพียง 4 กิโลเมตร ไปจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยสาขาแก่งคอยเพียง 25 กิโลเมตร ไปอำเภอบ้านนานครนายกเพียง 26 กิโลเมตรค่ะ ไปโรบินสันสระบุรี 35 กิโลเมตร ไปฟิวเจอร์พาร์ครังสิตเพียง 87 กิโลเมตร เป็นที่ดินสวนทุเรียนที่อยู่ในจุดที่เดินทางสะดวกค่ะ น่าอยู่และใกล้กรุงเทพด้วย ที่ดินโฉนด 2 ไร่ 2 งาน 3 ตารางวานี้เราขายในราคาไร่ละ 2 ล้านบาท ราคานี้เราพร้อมโอนให้ด้วยนะคะ ท่านใดสนใจที่ดินสวนทุเรียนแปลงนี้ ที่อยู่ในแหล่งที่มีความเจริญ แต่ก็มีความเป็นธรรมชาติสูง บรรยากาศน่าอยู่มากๆนะคะ สนใจก็รีบติดต่อเข้ามาเลยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดบ้านและที่ดินสวยๆ จากอนันตราที่ดินดีๆ ค่ะ ขอบคุณค่ะ